EP 23 หวยอั้นรอบที่ 2 มิสเตอร์บอลเงินเทวดาใครก็อยากได้ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ที่ติดตามช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้หวยอั้นรอบที่ 2 มาแล้วค่ะ และเก็บตกเลขเด็ดวันนี้ 2 พฤษภาคม ก็จะมีใบเงินเทวดาใครก็อยากได้ เด่นวิ่งบนวิ่งล่างเอื้อยหล่า และแอดข้าวฟ่าง เราลองไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเลขไหนเด่นกันบ้าง ถ้าชอบแนวทางของอาจารย์ท่านไหน ก็อย่าลืมที่จะเซฟเก็บไว้ด้วยนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชม ก็ย้ำเตือนกันอีกครั้งค่ะ ว่าวิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล L6 และ N3 เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยกับแนวทางหวยอั้น สำหรับงวด 2 พฤษภาคมค่ะ งวดนี้หวยอั้นรอบที่ 1 ไม่มีเลขอั้นนะคะ และหวยอั้นรอบที่ 2 ก็มาแล้วค่ะ งวดนี้มีอั้นชุดสีแดงมาอีกแล้วนะคะ ลองไปดูกันเลยค่ะ ชุดสีแดงอันเลขชุด 3 ตัวตรงโต๊ดเลข 964 และยังมีอันชุดสีดำ 3 ตัวตรง และ 3 ตัวโต๊ดตัวกลับ 519 147 905 971 และอันชุด 2 ตัวบนล่างและตัวกลับได้แก่ 17 19 29 47 59 และ 79 ก็ลองเอาไปเทียบกับเลขที่ท่านชอบดูนะคะ เลขหวยอั้นมีโอกาสที่จะออกได้สูงอยู่นะคะ ย้อนไปดูสถิติงวดก่อนๆกันได้ค่ะ แอดมินนำมาฝากกันทุกงวดนะคะ มาดูกันต่อกับแนวทางมิสเตอร์บอลสำหรับผลงานในงวดที่เพิ่งผ่านมา 16 เมษายนผลรางวัลออก 227 และ 85 ให้ถูกเลขวิ่ง 2 และก็เข้า 2 ตัวที่ 85 สำหรับงวดนี้เขาก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 2 พฤษภาคม ให้ชุด 3 ตัวมีเลข 498 598 483 583 ตัวเน้นที่ขีดเส้นใต้มีเลข 598 และ 83 ให้วิ่งตัวเดียวคือเลข 8 และก็มีชุด 2 ตัวให้มาที่ 98 08 18 83 82 16 92 และ 93 ค่ะ ตัวเน้นที่ขีดเส้นใต้ให้คือเลข 98 18 และ 83 ค่ะ รอลุ้นกันนะคะสำหรับงวดนี้ว่าจะเข้าตัวตรงอีกหรือเปล่า เอาละค่ะ ก็มาต่อกันที่เลขใบนี้ เงินเทวดาใครก็อยากได้ สำหรับสถิติที่ผ่านมาให้เลขเด่นบนถูกติดต่อกันมา4งวดซ้อนแล้วนะคะ คือตั้งแต่งวด1มีนาผลรางวัลออก 894 ให้ถูกเลขเด่น 4 ต่อมางวด 16 มีนาผลรางวัลออก 563 ให้ถูกเลขเด่น 5 ต่อมา 1 เมษาผลรางวัลออก 687 ให้ถูกเลขเด่น 8 และต่อมา 16 เมษาผลรางวัลออก 227 และ 85 ให้ถูกเลขเด่น 8 และก็เข้า 2 ตัวล่าง 85 ตัวตรงค่ะ สำหรับงวดนี้งวด 2 พฤษภาคม เงินเทวดาใครก็อยากได้ให้เลขมาแล้วนะคะ ให้วิ่งบนเลข 2 เด่น 3 ตัว 241 ตัดเล่น 2 ตัวที่เลข 41 42 21 ให้ 3 ตัวชุดรองมีเลข 483 528 650 589 และให้วิ่งล่างเลข 4 2 ตัวล่างมีตัวเน้นที่ 34 94 40 และตัวกันบนล่าง 28 53 89 97 83 และนี่ก็คือแนวทางสำหรับเงินเทวดาใครก็อยากได้ มาลุ้นกันต่อค่ะสำหรับงวดนี้ว่าจะเข้าตัวตรงอีกไหมนะคะ มาตามกันต่อกับแนวทางแอดเอื้อยล่า มีคนถามหากันเช่นเดียวกันนะคะ มีสถิติให้เลขเด่นวิ่งบนวิ่งล่างอย่างละตัว เข้าถูกติดต่อกันมาแล้ว 11 งวดติดค่ะ มาดูผลงานในงวด 16 เมษาผลรางวัลออก 227 และ 85 ให้ถูกที่เลขเด่น 8 และก็เข้าคู่ 2 ตัว 85 ตัวตรงอีกเช่นกันค่ะ และมาดูสำหรับงวดนี้ งวด 2 พฤษภาคม แอดเอื้อยล่ะ ให้วิ่งบนรูด 7 เน้นที่ 2 ตัว 37 ให้เลขชุด 3 ตัวมีเลข 237 537 837 และให้วิ่งล่างเลข 1 และชุด 2 ตัวให้มาที่ 13 14 17 สำหรับงวดนี้ก็มาลุ้นกันอีกนะคะ แอดเอื้อยหล่าจะเข้าตัวตรงอีกหรือไม่รอลุ้นกันค่ะ มาต่อกันที่แนวทางแอดข้าวฟ่าง มีสถิติเข้ามาแล้ว2งวดนะคะ ตั้งแต่งวด 16 มีนา ผลหลังบันออก 563 และ 32 ให้เด่น 2 กับเด่น 6 ให้ถูกที่คู่ 23 ตัวกลับค่ะ ต่อมางวด 1 เมษาผลหลังบันออก 687 และ 36 ให้เด่น 8 และให้ถูกคู่ 87 ตัวกลับค่ะ ต่อมางวด 16 เมษาให้เลขไม่เข้านะคะ และสำหรับงวดนี้งวด 2 พฤษภาคม แอดข้าวฟ่าง ให้เด่นตัวเดียวคือเลข 0 และชุด 2 ตัวให้มาที่ 02 03 05 เน้นๆที่ 06 กับ 07 มีชุด 3 ตัวหางเดียวคือ 606 สำหรับวันนี้ก็มาลุ้นกันค่ะสำหรับแนวทางแอดข้าวฟ่างว่าจะมาไหมนะคะ สำหรับเก็บตกหวยแม่นใบนี้ของแอดหนุ่มสุพรรณผลงานในงวด 16 เมษาผลรางวัลออก 227 ให้ถูกที่เลขวิ่ง 7 และสำหรับงวดนี้ 2 พฤษภาคม แอดหนุ่มสุพรรณให้เลขเด่น 4 กับ 5 และชุด 2 ตัวให้มาที่ 48 49 40 58 59 50 และชุด 3 ตัวหางเดียวที่เลข 748 สำหรับงวดนี้ก็มาลุ้นกันนะคะ กับแนวทางแอดหนุ่มสุพรรณค่ะ และสำหรับข้อมูลใบนี้ อาจารย์พีสุดปังให้ชุด 2 ตัวเข้ามาแล้ว4 งวดติด แต่งวดที่แล้วให้เลขไม่เข้านะคะสำหรับผลงานในงวด 16 กุมภาให้ถูกที่คู่ล่าง 05 ตัวกลับค่ะ ต่อมางวด 1 มีนาให้ถูกที่คู่บน 94 ต่อมางวด 16 มีนาให้ถูกที่คู่ล่าง 23 ตัวกลับ และต่อมางวด 1 เมษาให้ถูกที่คู่บน 79 ตัวกลับ และงวดที่เพิ่งผ่านมา 16 เมษาให้เลขไม่เข้าค่ะ มาดูกันต่อสำหรับงวดนี้งวด 2 พฤษภาคมหวยอาจารย์พีให้ชุด 2 ตัวบน 38 48 39 49 และชุด 2 ตัวล่าง 93 96 97 และ 98 รับชมคลิปจบแล้ว ชอบแนวทางของอาจารย์ท่านไหน ก็อย่าลืมที่จะเซฟเก็บไว้เทียบไว้ดูกันนะคะ และมาติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ